สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาตักบาตรหน้าบ้าน มีลูกๆหลานๆมาด้วยค่ะ มีน้อง อะไรนะ
เสือน้อย
น้องเสือน้อยมาตักบาตรด้วยค่ะ สาธุ ก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามช่องครูคำพันธุ์ตุลากัน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ สาธุ ขอให้ เอฟ ซี ได้บุญด้วยนะคะ บุญกุศลที่ครูคำพันธ์ตักบาตรเนี่ยค่ะ ส่งผลให้ เอฟ ซี ทำงานประสบความสำเร็จ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยสาธุ ไอ้ <laughs> ตั้งไว้ค่ะ วันนี้มีครูวรัญยูหลานชายมาด้วยค่ะ ทำบุญตักบาตรแล้วก็ลูกๆหลานๆสวัสดีครับอาปูอาเซียน น้องอาปูอาเซียนค่ะ น้องอาปูอาเซียนไปเอากระติบข้าวลงมาลูกปะ ติบข้าวอยู่หลังรถอืม น้องอาปูอาเซียนก็มาใส่ด้วยค่ะ วันนี้พามาหนึ่งรูปค่ะ ก็เป็น สิ่งที่ดีนะคะ ที่ได้มาทำบุญตักบาตรหน้าบ้านทุกวันค่ะ อากาศก็ดีตอนเช้าๆ เออนั่นแหละลูก อ่ะ เอาใส่นี่เด้ออ่ะเอาข้าวใส่ข้าวใส่เอาข้าวใส่ สองคน อ่าข้าวใส่สองก้อนอ่าถือไว้จกเอาจกเอา เออใส่ทั้งสองคนนั่นแหละอืม
ก้อนเร็วก้อนใหญ่ๆก้อนใหญ่อะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะอ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ